อัดคลิปอยู่เพื่อนตอนนี้อัดคลิปอยู่ ตอนนี้อัดคลิปอยู่เว้ยตอนนี้อัดคลิปอยู่ มองไม่หูไอ้สัตว์นี่ ลืมกดอย่าลืมกด ลืมกดลืมกด เออลืมกดอีกแล้ว มามาตั้งใจก่อน อีตีดูแลแกม ตีตาดีดี ไอ้สัตว์เออ skill ไม่ทำงาน เฟสเมื่อไหร่เองจะเข้ามาสักทีเนี่ย มา อ้าวโดนแฮกกับเพื่อน
ไปคุยกับคุณยายครับคุณยายบอกว่าตัวเอง
มาเร็ว เล่น เดี๋ยวเล่นก่อนมาชีเล่นต่อเร็ว เล่นหล่อเล่นต่อ มามาอ่าคลิปล็อก มาแล้วมาแล้ว เคลื่อนที่ตา ทีนึง มาโอล่าโอล่าเร็วเร็ว โอล่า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 เออโดนไปหนึ่งเออโดนไปสองเออโดนไปสาม สมสมบัติแป๊บนึง สมวุฒิก่อนสมวุฒิก่อน คาตาน่ามาหนึ่งดอก คาตาน่าหนึ่งอันเฮ้ยได้คาตาน่าว่ะ ดาบดาบเดียวกันที่กูใช้เลยวะนะเช็คกันใช่เปล่า
หวังว่าจะมีทางออกที่ดี
ใช่ใช่ใช่ที่เดียวกันเลย เดี๋ยวขอ มามามาต่อต่อ เชื่อทำไมกูกับมึงอยู่บ้านเดียวกันตลอดเนาะ นี่เลย ดาชีลาไดกาดาได เขาบอกเลยเขาบอกเลยเล่นเล่นกันอยู่แค่นั้นเวลแม่งไม่ขึ้นเลยเพื่อนต้องเล่นในเซิร์ฟรวม
เคยลงพื้นที่
เอาต่อเปล่าต่อเปล่า
เคยแจ้งคุณยายไปสีไปแล้ว
อัดอัดคลิปแล้วไม่ได้ยินเสียงพวกเองนะ อัดคลิปแล้วไม่ได้ยินเสียงพวกเอง มามา อาชีดาเรดาดาไดไดได ตา ตาเกเร ตาเกเร เซเนเซกาเร เออลืมกดกดแล้ว ได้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  นิกกี้จะกะเฮือ มามาต่อต่อ ไอเฟกก็โดน ไอเฟกก็โดนแฮกเหมือนเดิมเลย
ของไรเดอร์
เองเองโหวตเองโหวตไปเพื่อนเองโหวตไป
ลากมาจากคอนโดเสียชีวิตเพราะว่า นอน นะคะ กระสุนเจาะ
เพื่อนเพื่อนอันนี้อยู่คนละบ้านอันนี้อยู่คนละบ้านกันเลย
ยังไม่ปักใจเชื่อนะคะว่าเขา
อาชีฮาเรกาจา ดาดาเจโนนา ซเนซกาเรนายน้อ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 ย ก็ได้เกียว ที เนโนซเน